ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการเสี่ยงทายดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี่เลยช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมินและไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมไม่ได้รับสอนนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อหาใครก่อนทั้งสิ้นนะ ไม่มีการติดต่อหาใครก่อนทั้งสิ้น ไม่มีการชักชวนทำบุญ ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆนะครับ วิธีเอาตัวรอดสมัยนี้คืออย่าโอนเงินให้ใคร เออ ประมาณนี้ โอเค มาเข้าเรื่องดูดวงกันเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเสี่ยงทายไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่กันเช่นเคยนะ เป็นการเสี่ยงทาย random สบายๆในหัวข้อสบายๆเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ไม่มีพิษมีภัยดูได้ทุกท่านประมาณนี้ วันนี้ผมจะใช้ไพ่ทาโร่หนึ่งสำรับนะครับ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่ โดยปกติผมจะใช้ไพ่หนึ่งสำรับบ้างสองสำรับบ้างแล้วแต่เนื้อหานะ ซึ่งวันนี้จะใช้ไพ่สำรับเดียวเท่านั้นในการ random เสี่ยงทาย โดยผมจะขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะครับ การเสี่ยงทายทำนายนี้ผมอ้างอิงตามแนวทางสากลนิยม ผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โอเค การเสี่ยงทาย random วันนี้เรามาดูกันในหัวข้อสบายๆที่ว่า เขาอยากได้คุณเป็นคู่ครอง เอ๊ะยินดีล่วงหน้าด้วย แต่เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาคือใคร จะมี action อย่างไรกับคุณ และทำไมถึงอยากได้คุณเป็นคู่ครอง ขออนุญาตแนะนำให้ดูให้จบตั้งแต่ต้นจนจบอย่ากดข้ามนะครับ เพราะระหว่างทำนายนี้พลังงานดีๆ สามารถออกมาได้ทุกเมื่อ ถ้าคุณกดข้ามคุณอาจจะพลาดสิ่งดีๆได้นะครับ การเสี่ยงทายแบบนี้เราเจาะจงหัวข้อเรื่องความสัมพันธ์ก็จริง แต่บางทีไพ่เขาอยากจะบอกเรื่องอื่นด้วยอะไรแบบนี้นะ โอเค วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้เด็กถือถ้วย Page of Cups ใบแรกมาก็คนอายุน้อยเลย เออ หรือจะมีโชคดีเกี่ยวกับเด็กๆนะ เด็กในที่นี้คือคนอายุน้อยกว่า ไม่ใช่เด็กเล็กนะ เออ ประมาณนี้แล้วก็เรียกว่าช่วงเวลานี้ถ้าคุณเกี่ยวข้องอยู่กับใครก็แล้วแต่ที่เป็นคนอายุน้อยกว่า คุณจะมีความโชคดีไม่เฉพาะเรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับ ยังตีความได้ด้วยว่าบุตรบริวารให้โชค หรือแม้แต่คนอายุน้อยกว่าให้โชคให้ลาภในการเสี่ยงทายเสี่ยงโชค หรือแม้แต่การงานการเงิน ติดต่อประสานงานกับคนอายุน้อยกว่ามักจะมีโชคดีอะไรแบบนี้ หรือแม้แต่มีเด็กๆมาปลื้มดังกล่าว เอามาเดี๋ยวมาดูกันต่อกันนะครับ และคนธาตุน้ำก็เด่นนะครับ เรื่องธาตุเรื่องราศีนี่อย่าไปล็อกสเปคมากมาย เพราะสามารถดูได้ทุกธาตุทุกราศีนะ ดินน้ำลมไฟธาตุอะไรราศีอะไรดูได้หมดนะครับเดี๋ยวมาขยายความกันเพิ่มเติมนะครับ เอ่อ เกี่ยวข้องกับเด็กแล้วจะโชคดีจริงหรือไม่เนี่ย เออ ขอไพ่ยืนยันหน่อยสิครับ เขาอยากได้คุณเป็นคู่ครอง เขาคือใคร ใช่คนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้หรือไม่ โอ้โหใช่ The Empress ใช่คนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้มีโอกาสแม่นยำ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเราจะไม่บอกว่าแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีทางอันนั้นก็โอเวอร์เกินไป การเสี่ยงทายแบบนี้ผมให้ความแม่นยำอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสจะเป็นคนที่คุณนึกถึงอยู่สูงมากนะครับเผื่อใจไว้สักนิดสำหรับปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้นะโอเคประมาณนี้แล้วอย่าลืมว่านี่คือการเสี่ยงทายมันจะไม่สามารถเกิดขึ้นกับทุกท่านแต่ The Empress ออกมาขนาดนี้ก็ต้องทำนายดีตามตำราสากลว่า เขามองคุณดีมากเขามองคุณเลิศเลอ perfect มากไม่ว่าตัวจริงของคุณจะเป็นใครทำอะไรอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่คุณอาจจะถ่อมตัวว่าโอ้ยฉันก็ไม่ได้มีอะไรดีมากมายนั่นมันตัวคุณมองตัวคุณเองคุณคุ้นเคยกับตัวเองแต่เวลาคนอื่นเขามองเข้ามาเขามองว่าคุณเลอค่าเหลือเกินไม่ธรรมดาอะไรแบบนี้นะครับและใบนี้ถ้าคุณสุภาพสตรีมาหยิบเสี่ยงทายได้ The Empress หรือแม้แต่ได้ดูคลิปคลิปนี้นะคุณสุภาพสตรีคุณจะมีโชคดีทั้งการงานการเงินชีวิตส่วนตัวมีโอกาสได้ยกระดับฐานะทางสังคมมีโอกาสเข้าสังคมไฮโซอะไรแบบนี้หรือมีโอกาสเจอคู่ดีที่สมน้ำสมเนื้อสมฐานะและถ้าคุณผู้ชายเสี่ยงทายหยิบได้ใบนี้ได้ดูคลิปนี้คุณมีโอกาสมีดวงนารีอุปถัมภ์เออนารีอุปถัมภ์ผมย้ำอยู่เสมอว่าไม่ใช่นั่งนั่งนอนนอนให้ผู้หญิงเลี้ยงแต่นารีอุปถัมภ์คือคุณใช้ชีวิตไปตามปกติทำงานทำการตามปกติแล้วเกี่ยวข้องกับสุภาพสตรีแล้วจะมีโชคดีอะไรแบบนี้นี่ประมาณนี้และอีกหนึ่งคำทำนายที่ลืมไม่ได้กับไพ่ The Empress ตามตำราสากลว่าไว้ถ้าคุณเป็นคนมีคู่นะไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่คุณมีโอกาสตั้งครรภ์ถ้าคุณเป็นผู้หญิงแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายภรรยาคุณอาจจะตั้งครรภ์ประมาณนี้เรียกว่ามีโอกาสมีลูกมีบุตรประมาณนี้นะครับถ้ามีความพร้อมอยู่แล้วจัดไปแต่ถ้าไม่พร้อมป้องกันดีๆนะจ๊ะโอเค ประมาณนี้ไปกันต่อเลยนะเขาอยากได้คุณเป็นคู่ครองเขามองคุณดีมากในสายตาเขาณเวลานี้ไม่มีใครดีไปกว่าคุณอีกแล้วนี่ไม่ได้อวยกันส่งเดชเราทำนายไปตามหน้าไพ่ Empress เมื่อกี้นะครับแล้วก็เออ โอ้โหหายห่วงกราบสาธุผมน้อมรับด้วยคนรับไว้เลย The Hierophant ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาไพ่พระออกมาในหัวข้อความสัมพันธ์ถ้ามีไพ่พระปรากฏสบายใจได้เลยว่าอย่างแรกนะความสัมพันธ์ครั้งนี้ปลอดภัยเจอคนดีเออไว้วางใจได้พอประมาณถึงวางใจได้มากก็แล้วแต่ว่าคุณรู้จักกันมานานแค่ไหนถ้าเพิ่งรู้จักกันเพิ่งเจอกันก็อ่าไว้วางใจพอประมาณเว้นระยะห่างสักหน่อยแต่ถ้ารู้จักกันมานานสนิทสนมกันมากใบนี้มีโอกาสถึงขั้นแต่งงานไม่ธรรมดานะครับตำราสากลว่าไว้ชัดเจนว่า The Hierophant ไพ่พระไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ไม่ใช่แค่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไม่ใช่แค่การเจอคนดีแต่ยังหมายถึงความสุขสมบูรณ์ทุกรูปแบบและถ้าทำนายเฉพาะเจาะจงเรื่องความสัมพันธ์มีโอกาสแต่งงานเออ มีโอกาสแต่งงานย้ำว่ามีโอกาสนะไม่ได้แปลว่าจะเกิดขึ้นกับทุกคนนะครับการเสี่ยงทายแบบนี้ผลที่ได้รับมันอยู่ที่บริบทชีวิตแต่ละท่านบางท่านอยู่ในวัยเรียนการแต่งงานก็ยังไม่ควรเกิดขึ้นแน่ๆบางท่านเพิ่งจะอยู่ในวัยทำงานเรียนจบมาใหม่ๆอาจจะสร้างเนื้อสร้างตัวไปก่อนก็ยังไม่รีบแต่งงานอะไรแบบนี้แต่ถ้าบริบทชีวิตของคุณคุณมีความพร้อมคุณมีคนที่คบหาอยู่มีคนคุยคุยมีคนศึกษาดูใจกันอยู่อย่างนี้สิถึงจะมีโอกาสแต่งงานตามดวงชะตานี่คือการดูดวงแบบไม่งมงายทำนายไปตามตำราสากลและอ้างอิงบริบทชีวิตจริงในการประกอบเหตุการณ์นะครับนะมันจะไม่เกิดขึ้นกับทุกคนให้ดูบริบทชีวิตของคุณถ้าคุณมีคนคบหาอยู่มีแฟนมีแม้แต่คนรักที่สุกงอมเต็มที่ความรักที่สุกงอมเต็มที่คุณมีโอกาสถึงขั้นแต่งงานแต่ใบนี้ก็ยังให้คุณประโยชน์กับคนที่เพิ่งเริ่มคบหาดูใจนะคนที่เพิ่งมีแฟนคนที่เพิ่งคบหากันใหม่ๆทำนายดีว่า ดวงคุณสมพงษ์กันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่คุณกับเขาจะสามารถคบหากันไปได้ยาวๆและแถมเผื่อให้คนที่ไม่ได้คิดเรื่องความสัมพันธ์นะถ้าคุณโฟกัสเรื่องการงานการเงินเรื่องอื่นอยู่คุณจะมีโชคดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อืมที่คุณนับถือตามความเชื่อเลยนะครับขอให้ทำบุญตามความเชื่อทำสิ่งดีๆตามความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณประโยชน์นอกจากเรื่องความสัมพันธ์แล้วคุณยังมีโอกาสประสบความสำเร็จเรื่องอื่นๆที่คาดหวังไว้ด้วยอยากได้อะไรอธิษฐานเลยนะโอเคได้มากได้น้อยแล้วแต่วาสนาแต่ละท่านไม่เท่ากันมาดูกันต่อนะครับ แล้วก็อืม เขาอยากได้คุณเป็นคู่ครอง เขาคือใครจะทำอะไรโอ้ The Magician คุณชอบดูดวงแน่นอนคุณเป็นสายมูหรือเปล่าเขาก็ชอบดูดวงเขาก็เป็นสายมูมีโอกาสที่เขาจะเอาดวงคุณไปดูไปถามหมอดูหรือไปถามนักพยากรณ์หรือแม้แต่ไปถามพระไปถามผู้ใหญ่ที่เคารพอะไรทำนองนี้ว่าคุณใช่คู่เขาหรือเปล่า ถ้าเขารู้วันเดือนปีเกิดคุณหรืออย่างน้อยมีข้อมูลส่วนตัวใดๆของคุณมีโอกาสที่เขาจะเอาคุณไปดูดวงนะไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องการที่ใครจะเอาเราไปดูดวงเนี่ยเขาจะสามารถบางคนสงสัยนะว่าเขาจะทำคุณไสยมนต์ดำอะไรใส่ได้หรือไม่ไม่ได้เพราะแต่ละคนนะคนเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมันไม่ได้ทำกันง่ายๆเว้นแต่แต่บางคนที่จิตอ่อนจัดๆนะครับเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวถ้าเขาจะเอาคุณไปดูดวงนะคนคนนี้สนใจใคร่รู้อยากรู้ว่าคุณเป็นเนื้อคู่ของเขาหรือเปล่ามีโอกาสที่เขาจะไปถามหมอดูไปถามผู้ใหญ่ดังกล่าวนะว่าคุณใช่คู่ของเขาไหมมีโอกาสแต่งงานเมื่อไหร่มีโอกาสลงเอยเมื่อไหร่และใบนี้นอกจากการดูดวงนอกจากการทำนายทายทักยังทำนายเพิ่มเติมได้ด้วยว่ามันจะมีปรากฏการณ์บางอย่างที่เหนือธรรมชาติตามความเชื่อเกินคาดเกินฝันไปทำนายว่าได้สิ่งดีๆเกินคาดก็ได้ไม่เฉพาะเรื่องความสัมพันธ์ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์คุณกับเขามีโอกาสสมหวังแต่ถ้าไม่เอาไม่นับเรื่องความสัมพันธ์คุณมีโอกาสโชคดีทางการงานการเงินรับไว้เลยผมรับด้วยคนนะครับ Magician เนี่ยสมหวังราวปาฏิหาริย์นะอืม อย่างที่กล่าวเสมอว่ามีโอกาสความแม่นยำ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เผื่อใจไว้บ้างสำหรับปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้และบริบทที่แตกต่างกันไปในแต่ละท่านคำทำนายนี้ไม่สามารถตรงกับทุกท่านแต่ขอให้ดูบริบทชีวิตจริงนะครับย้ำเลยนะคุณมีโอกาสโชคดี วันนี้มีทั้งพระทั้ง Magician วันนี้มีทั้ง Hierophant และ Magician ไม่ธรรมดานะครับสองใบนี้ไม่ได้ออกคู่กันบ่อยๆคุณมีโอกาสเกิดโชคดีราวปาฏิหาริย์โชคดีเกินคาดแบบนี้จะใช่เรื่องความสัมพันธ์ไหมหรือจะเป็นด้านอื่นๆขอให้ไพ่บอกเพิ่มเติมทีนะครับ แล้วก็อืม โอ้โหอัศวินไม้เท้า Knight of Wands คนนี้มี passion มีแรงปรารถนามีแรงเสน่หาต่อคุณมากไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่นะเขามองคุณดีมากเลิศเลอตั้งแต่ Empress ใบแรกแล้วนะมาถึงอัศวินไม้เท้าเขามีแรงปรารถนามีความปรารถนาอย่างแรงกล้ากับคุณในเรื่องทั้งทางโลกทางธรรมประมาณนี้ความอยากครองคู่สูงมากสอดคล้องกับหัวข้อสุดๆบางทีเขาอาจจะแอบเก็บคุณเป็นจินตนาการได้ด้วยนะไม่ต้องไปคิดว่าเขาทะลึ่งหรืออะไรนะครับเรื่องแบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้ในความเป็นมนุษย์ธรรมดาอย่างเราเราท่านๆเนี่ยนะเขาจินตนาการเรื่องคุณเขาวาดฝันไปแล้วว่าถ้าได้ครองรักครองคู่กับคุณจะมีความสุขขนาดไหนกันนะสร้างครอบครัวด้วยกันมีลูกน่ารักกี่คนอะไรแบบนี้มีบ้านที่ไหนเขาคิดไปไกลแล้วแล้วคนนี้มีโอกาสจะเข้ามาจีบคุณบางท่านที่เขายังไม่ action อะไรเขามีโอกาส action เร็วๆนี้ส่วนบางท่านที่ action กันไปแล้วทำนายดีว่าความสัมพันธ์จะพัฒนาดียิ่งขึ้นไปโดยลำดับนะครับโอเคดีงามมาดูกันต่อนะ ไม่ธรรมดาเขาอยากได้คุณเป็นคู่ครองเขาจะ action เร็วๆนี้หรือบางคนบางคู่ action กันไปแล้วนั่นแน่นะแล้วก็มีโอกาสสมหวังสูงมาก แม้แต่ท่านที่ไม่ได้คาดหวังเรื่องความสัมพันธ์คุณมีโอกาสโชคดีด้านอื่นใบเมื่อกี้แถมให้นะแถมให้อัศวินไม้เท้าถ้าคุณไม่ได้คาดหวังเรื่องความสัมพันธ์นะการงานคุณเด่นมากดวงก้าวหน้าสูงอ่าไปกันต่อนะครับ แล้วก็อืม โอ้โห โอกาสก้าวหน้าสูงไพ่แห่งชัยชนะออกมาเลยตรงเป๊ะพุ่งพูดไปไม่ทันขาดคำไพ่รู้ใจเรามากหกไม้เท้า six of wands ไพ่ชัยชนะไพ่ victory ออกมาแล้วนะครับใบนี้ออกมาไม่ว่าเรื่องอะไรก็ต้องทำนายดีทั้งสิ้นถ้าเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณจะประสบความสำเร็จสมหวังในความรักถ้าเรื่องการงานการเงินชีวิตส่วนตัวคุณจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีการงานก้าวหน้าการเงินเฟื่องฟูมีกินมีใช้ไม่เดือดร้อนใครเคยลำบากใครเคยมีหนี้สินจะพบทางสว่างพบทางออกประมาณนี้เอาเป็นว่าใบนี้ออกมานะตามตำราสากลว่าไว้และตามความเชื่อตามแรงศรัทธาขอให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณมีโอกาสลืมตาอ้าปากได้ดวงดีแล้วแต่ย้ำอยู่เสมอนะว่าดวงดีแล้วไม่ใช่นั่งเฉยๆรอดวงนะครับดวงดีแล้วต้องรีบออกไปทำความดีนะรีบไปทำคุณงามความดีเพิ่มเลยโอเคไม่ธรรมดาวันนี้ เอ้ยชื่นใจ ไพ่ดีล้วนๆยังไม่มีไพ่เสียเลยวันนี้ โอ้ น่าชื่นใจเขาอยากได้คุณเป็นคู่ครอง นอกจากเรื่องความรักความสัมพันธ์แล้วผมว่าคุณยังมีโชคดีเรื่องอื่นด้วยนะเนี่ย เป๊ะเลยโชคดีเรื่องอื่นด้วยสิบเหรียญสาธุผมรับด้วยคนน้อมรับไว้เลยนะครับสิบเหรียญออกมาบอกแล้วว่าอย่ากดข้ามขอให้ดูให้ต่อเนื่องตั้งแต่ต้นจนจบเพราะไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อสิบเหรียญเอาตามความเป็นสิบเหรียญตามหน้าไพ่ก่อนนะครับตรงไปตรงมาไพ่เหรียญไพ่การเงินหมายถึงความมั่นคงการเงินที่ดีความมั่นคงความร่ำรวยคุณมีโอกาสรวยได้คนที่เคยมีปัญหาการเงินมีหนี้สินสามารถเคลียร์ได้สามารถพบทางออกมีผู้ช่วยเหลือคนที่ตกงานอยู่มีโอกาสได้งานใหม่ถ้าคุณมีปัญหาการเงินปัญหาจะได้รับการแก้ไขโดยลำดับแต่ถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาใดๆแปลว่าคุณจะสุขสบายยิ่งขึ้นไปอีกนี่คือความหมายด้านการเงินและสิบเหรียญยังตีความด้านความสัมพันธ์ได้ด้วยตามหน้าไพ่เลยเห็นภาพนะครับเป็นครอบครัวสุขสันต์อิ่มเอมทั้งทางโลกทางธรรมมีกินมีใช้อุดมสมบูรณ์บริบูรณ์ครอบครัวสุขสันต์การเงินเต็มเปี่ยมจะเอาอะไรอีกเออนะดวงมาดีขนาดนี้ทำความดีด่วนเลยนะครับนะดวงดีอย่าอยู่เฉยๆนะโอเคไปกันต่อไม่ธรรมดาแล้ววันนี้โอ้ทั้ง Hierophant ทั้ง Empress ทั้งสิบเหรียญทั้ง Magician โอ้โหหกไม้เท้าด้วย เขาอยากได้คุณเป็นคู่ครองมีโอกาสสมหวังกันสูงมากนะคู่นี้เออ และดังกล่าวไปแล้วนะถ้าไม่คิดเรื่องความสัมพันธ์คุณจะก้าวหน้าด้านการงานการเงินอย่างมากเลยอยู่ที่การกระทำของคุณด้วยโอ้เด็กถือไม้เท้าบุตรบริวารให้โชคชัดเจนและชีวิตส่วนตัวของคุณทำนายได้อีกอย่างหนึ่งว่าคนแวดล้อมส่วนใหญ่จะดีคนแวดล้อมส่วนใหญ่จะให้คุณประโยชน์ปัญหาจากผู้คนถ้าเคยมีนะถ้าคุณเคยมีปัญหาจากคนแวดล้อมปัญหาจะค่อยๆลดน้อยถอยลงคนที่สร้างปัญหาให้คุณจะพ้นออกไปเองแล้วคุณจะเหลือแต่คนแวดล้อมดีๆอ่ารับไว้เลยโอเค ไปกันต่อนะครับเขาอยากได้คุณเป็นคู่ครองเฮ้ยมีโอกาสสมหวังวันนี้ นะ การเสี่ยงทายแบบนี้ ดูไว้เป็นแนวทางชีวิตอย่างงมงายอย่าปักใจว่าจะต้องเกิดขึ้นกับฉันร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่อะไรแบบนี้นะมันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นดวงชะตาส่วนหนึ่งการปฏิบัติจริงส่วนหนึ่งชีวิตจริงส่วนหนึ่งบริบทชีวิตของแต่ละท่านที่แตกต่างกันไปก็อีกส่วนหนึ่งนี่เป็นคำตอบเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมดูดวงออกมาแล้วได้ผลไม่เหมือนกันนะเพราะพื้นฐานแต่ละคนไม่เท่ากันโอ้ย The Sun เอาเถอะแม้พื้นฐานแต่ละคนจะมาไม่เท่ากันวาสนาไม่เท่ากันแต่ถ้าเสี่ยงทายได้ The Sun นี่ก็ต้องทำนายดีมากๆดีสุดๆไว้เลยว่าไพ่ The Sun นี่เป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ทาโร่สากล คุณคิดอ่านกันใดคิดหวังสิ่งใดจะได้สมหวังหรือได้เกินคาดวันนี้ทั้ง Magician Hierophant เอ่อ Empress สิบเหรียญหกไม้เท้าแล้วยังมี The Sun มากำกับวันนี้ไพ่ดีมากๆพลังงานดีดีดีสุดๆดีจริงๆไม่ใช่ว่าจะมาอวยกันเราทำนายตามหน้าไพ่คุณ The Sun เห็นเห็นชัดๆนะครับและพลังงานดีๆนี้ไปด้วยกันผมรับด้วยคนเมื่อมี The Sun ครอบคลุมไว้แล้วใบอื่นก็จะส่งผลดีเร็วยิ่งขึ้นทำเป็นเล่นไปภายในไม่กี่วันนี้ภายในไม่กี่สัปดาห์นี้หรือไม่กี่เดือนนี้คุณอาจจะมีโชคดีแบบที่คิดไม่ถึง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวการงานการเงินแม้แต่เรื่องความรักความสัมพันธ์ ถ้าใครได้รับข่าวดีใดๆมาบอกกันบ้างนะครับ โอเคไปกันต่อ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเออพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆวันนี้สุดยอดมากๆมี The Sun แล้วจากนี้ไปต่อให้มีคำเตือนใดๆออกมาบ้างเราก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะ นี่พูดไม่ทันขาดคำแปดถ้วยออกมาเตือนเล็กน้อยว่านะขออนุญาตเตือนเล็กน้อยจากแปดถ้วยว่า คุณจะก้าวหน้าอย่างมากวันนี้หน้าไพ่ดีๆออกมาเพียบ ขออย่างเดียวอย่าจมกับอดีตขออนุญาตแนะนำนะครับไม่ได้ว่านะอย่าจมอดีตอย่าฝังใจกับอดีตอะไรที่แล้วไปแล้วก็ให้แล้วกันไปคนเรามีอดีตเป็นบทเรียนได้แต่อย่าไปใจจดใจจ่อกับอดีตเพราะเราแก้ไขอะไรไม่ได้แต่สามารถใช้เป็นบทเรียนได้ move on จากอดีต move on จากปัญหาทั้งปวงแก้ไขสิ่งที่แก้ไขได้อะไรแก้ไม่ได้ปล่อยวางไปเลยเดินหน้าอย่างเดียวแล้วจะเจริญก้าวหน้าโอเคไปกันต่อนะครับ ขอใบสรุปส่งท้ายหนึ่งใบสวยๆพลังงานวันนี้ สวยงามตั้งแต่ The Sun ละหายห่วงละ ไม่ว่าวันนี้ใบส่งท้ายจะเป็นอะไรถือว่าดีทั้งนั้น เขาอยากได้คุณเป็นคู่ครอง และคุณมีโอกาสโชคดีเรื่องอื่นด้วย โอ้โหสุดยอดใบส่งท้ายที่สวยงามราชาถ้วย King of Cups คนคนนี้เป็นคนใจดีนะถ้าคุณพอจะรู้แล้วว่าเป็นใครรักษาเขาไว้ให้ดีคนคนนี้นานๆจะเจอสักทีนะไม่ใช่หากันได้ง่ายๆคนที่มีคุณสมบัติดีอย่างเขาเขาเองมองคุณมีค่าคุณเองก็มองเขามีค่าต่างคนเห็นคุณค่าซึ่งกันและกันรักษาคนคนนี้ไว้ให้ดีคนใจดีคนนี้เขาอยากได้คุณเป็นคู่ครองกรณีที่คุณยังไม่มีใครแปลได้ว่าคุณมีโอกาสเจอคนใจดีเข้ามาในชีวิตนะครับไม่ว่าจะมาเป็นคนรักหรือมาเป็นกัลยาณมิตรก็แล้วแต่เอาเป็นว่าคุณมีความสุขความเจริญแน่นอน The Sun การันตีวันนี้รับไว้เลยพลังงานดีๆแบบนี้นะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ